สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมจัดเตรียมกิจกรรมแบ่งปันสุขเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมร่วมหารือในการให้การช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยนายสมชัยอิมปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีคณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าในสถานการณ์ของโควิด -19 ในจังหวัดลพบุรีซึ่งนับวันจะมีความรุนแรงขึ้นประกอบกับสบคหรือศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีมติขยายพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มจากเดิม 13 จังหวัดเป็น 29 จังหวัด ซึ่งจังหวัดลพบุรีก็เป็นหนึ่งใน 29 จังหวัดที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้มทำให้การบริหาร กิจการบางอย่างต้องได้รับผลกระทบซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในเขตรับผิดชอบของเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้เตรียมการจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขกลับมาให้บริการแก่ประชาชนอีกครั้งโดยหลังจากที่ได้จัดเป็นเวลากว่า 3 เดือนและได้ยุติกิจกรรมเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 แต่เนื่องจากมีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนมาก คนหลายอาชีพต้องได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะคนหาเช้ากินค่ำ ซึ่งมีหลายคนอยากให้จัดกิจกรรมแบ่งปันสุขอีกครั้ง จึงได้กลับมาจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขอีกครั้ง โดยจะเริ่มจัดในวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ณ ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีเช่นเดิม โดยจะนำอาหาร น้ำดื่ม นม ขนมสำหรับเด็กมาแจกให้กับประชาชน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ประกอบกับทางกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ได้ตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เห็นว่ากิจกรรมแบ่งปันสุขสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี จึงได้นำกลับมาช่วยประชาชนอีกครั้ง เพราะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนได้เป็นอย่างดี จากนั้นเป็นการรายงานการดำเนินโครงการต่างๆที่กำลังดำเนินการ หรือดำเนินการไปแล้ว เช่น สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รายงานถึงการดำเนินโครงการปรับปรุงถนนทางเข้าที่ทิ้งขยะของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งในขณะนี้ทางผู้รับเหมากำลังเข้าดำเนินการ งานไฟฟ้าได้เข้าดำเนินการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าสาธารณะในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ตามหนังสือคำร้องที่ประชาชนได้ยื่นไว้ งานเทศกิจเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการทาสีตีเส้น สัญญาณจราจร เครื่องหมายจราจรในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมทาสีตีเส้น เกาะกลางถนนนารายณ์มหาราช ทั้งขาเข้าและขาออก เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน และสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชน กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ขยายเวลาการปิดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 จนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2564 แต่ให้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์ พร้อมทั้งกำชับให้คณะครูประจำชั้น ได้ออกติดตามการเรียนของนักเรียนในชั้นเรียน เพื่อให้การเรียนของนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเกิดผลสัมฤทธิ์ ในการเรียนมากที่สุด สำนักปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงาน จัดส่งเจ้าหน้าที่อปพร.ร่วมอำนวยความเรียบร้อย ณ โรงแรมปันนารา ซึ่งเป็นสถานที่กักกันตัวที่ราชการกำหนด Local Quarantine และโรงพยาบาลสนาม โดยตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 มีผู้เข้ากักตัวทั้งหมด 148 ราย กักตัวครบแล้ว 107 ราย และยังคงกักตัวอยู่ 41 ราย กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี นำเจ้าหน้าที่ร่วมกันล้างตลาดสดเทศบาล ล้างทำความสะอาด ถนนสายต่างๆภายในตัวเมืองลพบุรี หลังจากที่พบว่าจังหวัดลพบุรียังคงมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่พักอาศัยในตัวเมืองลพบุรี และผู้ที่เดินทางมาทำธุรกิจ ซื้อสินค้าต่างๆในตัวเมืองลพบุรี ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี รวมทั้งได้รับการร้องขอจากประชาชนส่วนใหญ่ ขอให้ดำเนินการล้างทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ทางสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ต่างๆดำเนินการล้างทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดี และออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โครงการรณรงค์ควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามปณิธานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนาวรขัตติยราชนารี โดยออกบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสุนัขแมวที่มี เจ้าของและไม่มีเจ้าของ โดยจะออกหน่วยบริการไปตามชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยจะออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าดังนี้ วันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ช่วงเช้า ณ วัดเชิงท่า ช่วงบ่าย ณ สวนราชานุสรณ์ วันที่ 2 สิงหาคม 2564 ช่วงเช้า ณ ตลาดสี่ภาค ช่วงบ่าย ณ บ้านประธานชุมชนโกษา วันที่ 3 สิงหาคม 2564 ช่วงเช้า ณ ริมคลองเรือกประตูผี ช่วงบ่าย ณ สนามเด็กเล่น ชุมชนทะเลน้อย วันที่ 4 สิงหาคม 2564 ช่วงเช้า ณ วัดคลองสายบัว ช่วงบ่าย ณ ที่ทำการไปรษณีย์ วันที่ 5 สิงหาคม 2564 ช่วงเช้า ณ หน้าบ้านประธานชุมชนร่วมน้ำใจ 1 ช่วงบ่าย ณ หอกระจายข่าวชุมชนนเรศวร และวันที่ 9 สิงหาคม 2564 ช่วงเช้า ณ หน้าบ้านประธานชุมชนอู่รถรางเก่า กองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี กำหนดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในวันที่ 10 สิงหาคม 2564 ณ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยจะมีการแบ่งการรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นช่วงอายุ และแบ่งเป็น 3 จุดในการมอบ เพื่อป้องกันการรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนของผู้สูงอายุ และจะลดขั้นตอนต่างๆ ลงเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุ คือมาลงทะเบียนพร้อมรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุไปในทันทีครับ ท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในจังหวัดลพบุรีจากสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยจังหวัดลพบุรีนั้นพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 219 ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 1 ราย จึงทำให้จังหวัดลพบุรีมีผู้เสียชีวิตสะสม 40 รายครับ จากการรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2564 พบว่าจังหวัดลพบุรีพบผู้ป่วยรายใหม่ 219 ราย ทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสม 5,634 ราย รักษาหาย 283 ราย รักษาหายสะสม 2,407 ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 รายเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 40 เป็นเพศหญิงอายุ 67 ปี ประวัติมีโรคประจำตัว โรคเบาหวาน ความดันและไขมัน ทำให้จังหวัดลพบุรีมีผู้เสียชีวิตสะสม 40 ราย ทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ โดยผู้ป่วยรายใหม่ของจังหวัดลพบุรี ยังเป็นกลุ่มที่จังหวัดเฝ้าระวังประกอบด้วยกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่พบผู้ป่วย กลุ่มที่เกี่ยวข้องโรงงานทั้งในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ที่พบการแพร่ระบาดของเชื้อ รวมถึงกลุ่มที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูง กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากผู้ป่วย และจากสถานที่กักตัวของทางราชการ โดยคณะทำงานด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและสื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ได้เผยแพร่ช่องทางการติดต่อสอบถาม หมายเลขการติดต่อสื่อสารสายด่วนโควิด -19 และสายด่วนประสานขอเตียง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนจังหวัดลพบุรีตลอด 24 ชั่วโมง หมายเลข 0632023921 หรือ 0632023923 ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือสาระดีๆจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ
วันนี้สายลม ยังโบยพัดมา วันนี้น้ำตา อาจจะยังไหล ปล่อยให้ไหลหลัง จนเหือดแห้งไป รอให้หัวใจ กลับแรงเช่นเดิม วันนี้ฟ้ามน รออาทิตย์มา วันนี้ท้องฟ้า อาจไม่สดใส รอแสงสว่างเบิกทางนำชัยเพื่อเริ่มวันใหม่ สดใสเช่นเดิม แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ วันนี้ดวงดาวยังโปรยยิ้มมา วันนี้ท้องฟ้า กลับคืนสดใส ให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจ ดวงเดิมให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจ ดวงเดิม